SSD WD_Black เหมาะกับการใช้งานแบบไหน และก็มาถึงสีสุดท้ายนะคะของ SSD จาก WD ค่ะ นั่นก็คือ WD_Black หรือว่าสีดำนั่นเอง สีนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสีสุดท้ายเลยหลังจากที่ครีมเคยพูดในส่วนของ SSD สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินกันไปแล้ว รวมไปถึงในส่วนของ Hard Disk ก็ด้วยนะคะ ที่ทาง WD เนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหา Storage ไว้ใช้สักตัวนะคะ แต่ไม่รู้จะเลือกแบบไหนดีก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะครีมจะพูดถึง SSD WD_Black ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่แรงที่สุดเลยนะคะ ถ้าเทียบกับสีเขียวหรือว่าสีน้ำเงินที่ครีมได้พูดไปเมื่อคลิปก่อนหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมมากในหมู่เกมเมอร์ค่ะ เพราะเขาจะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพที่สูง มีการอ่านเขียนข้อมูลที่ไวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความจุที่เยอะอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ เพราะเขานะคะมีความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลสูงสุดถึง 3,000 เมกะไบต์ per sec ขึ้นไปเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปเลยก็ว่าได้ และด้วยความเร็วขนาดนี้นะคะทำให้เวลาที่เราโหลดเข้าเกมหรือว่าโหลดฉากต่างๆในเกมเนี่ยก็จะได้ภาพที่ลื่นไหลและก็มีความเร็วสุดนั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับโน้ตบุ๊กหรือว่า PC ก็ได้ ซึ่ง 2 รุ่นที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น WD_Black SSD M.2 นั่นเองค่ะ จะเป็นรุ่นของ SN770 นะคะ แล้วก็ SN850X ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะก็จะเป็น SSD แบบ NVMe M.2 ที่มีความแรงบนมาตรฐาน PCIe 4.0 มีความเร็วในการอ่านสูงสุดนะคะที่ 5,150 เมกะไบต์ต่อวินาที และความเร็วในการเขียนสูงสุดนะคะ 4,900 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ และด้วยความที่เขาเป็น M.2 นะคะ เขาก็จะมาในขนาดเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีดำล้วนทั้งหมด เผยให้เห็นแผงวงจรแบบชัดเจนค่ะ ส่วนความจุเนี่ยก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 250 กิกไปจนถึง2 เทเลไบต์ค่ะและอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เกมเมอร์สายเกมคอนโซลไม่ควรพลาดค่ะ กับ WD_Black นะคะ SN850X ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น SSD แบบ NVMe M.2 นะคะ ที่มีความแรงบนมาตรฐาน PCIe 4.0 ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งแบบมี heatsink แล้วก็ไม่มี heatsink นะคะ ตัวที่มี heatsink เนี่ยก็จะมีไฟ RGB มาให้ด้วยค่ะ และในเรื่องของความแรงนะคะ สามารถที่จะอ่านข้อมูลได้สูงสุดถึง 7,300 เมกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ แล้วก็เขียนได้สูงสุดถึง 6,300 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานร่วมกับ PlayStation 5 ได้อีกด้วย ความจุก็จะมีให้เลือกตั้งแต่1 เทเลไบต์ 2 เทเลไบต์ และ 4 เทเลไบต์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัว SN770 และ SN850X นะคะ มาพร้อมกับการรับประกันถึง 5 ปีเลย ต่อมานะคะก็คือการทดสอบประสิทธิภาพค่ะ ของเจ้า WD_Black นะคะ ซึ่งโปรแกรมที่ครีมจะนำมาทดสอบก็คือ Crystal Disk Mark นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าประสิทธิภาพนะคะ ความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลของเขาเนี่ยจะแรงอย่างที่เขาพูดไว้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็ได้เห็นผลการทดสอบไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพความเร็วแล้วก็ความแรงเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับ high-end เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการ SSD ค่ะ ไว้ใช้สำหรับการโหลดเกมเร็วเปิดโปรแกรมได้ไวนะคะ สมกับมาตรฐาน PCIe 4.0 ครีมก็ขอแนะนำเป็น WD Black เลยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ นอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ยยังสามารถใช้งานอื่นๆได้แบบครอบคลุมเลย สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะที่สนใจ SSD WD Black เนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ